สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปคำทำนายนะคะ ซึ่งเป็นคำทำนายจากการอ่านไพ่ยิปซีนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สิ่งที่คาดหวังนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ได้แนวคิดนะคะกำลังใจนะคะ เพื่อใช้ในการวางแผน next step ต่อไปของคุณนะคะสำหรับท่านที่สนใจจะเปิดไพ่นะคะ ทักมาที่เพจนะคะ ยินดีที่จะให้บริการและคำปรึกษานะคะ คอนเทนต์ของเราวันนี้นะคะ เราจะมาในคอนเทนต์นะคะ สิ่งที่เราคาดหวังนะคะ จะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนนะคะ ขอไพ่ชี้แนะให้คำแนะนำนะคะ เดี๋ยวเรามา random เลือกไพ่ไปพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบแรกนะคะ Knight of Pentacles นะคะ Two of Cups Ace of Swords Seven of Swords ก็ King of Cups นะคะ จากการเปิดไพ่นะคะ สิ่งที่ไพ่สื่อให้เราเห็นชัดเจนก็คือสิ่งที่เราคาดหวังนะคะ เรามีความหวังนะคะ ความหวังของเรานะคะ เราต้องมีการวางแผนเนาะกว่ากว่าที่มันจะดำเนินการไปได้นะคะ ทีนี้นะคะ การทำตามแผนนะคะ สิ่งที่ไพ่สื่อก็คือว่าเราลองเปิดใจเนาะลดความกังวลนะคะ เพราะบางทีนะคะ การที่เราแบบว่าอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ ไม่เปิดใจไม่เปิด คือยังมีความกลัวกับสิ่งที่เราทำอยู่ไม่กล้าที่จะก้าวออกมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีแผน หรือว่าสิ่งที่เราคาดหวังอยากจะทำให้มันสำเร็จนะคะ เราต้องกล้าก้าวผ่านความกลัวของเรานะคะ แล้วก็ยอมที่จะทิ้งบางอย่างนะคะ ซึ่งบางทีเนาะสิ่งที่เราแบกมันอาจจะหนักนะคะ เราต้องมาพิจารณาว่าอันไหนบ้างที่เราควรที่จะปล่อยวางเพื่อที่จะสามารถที่จะเดินไปตามแผนของเราได้นะคะ อันนี้ก็คือในสิ่งที่ไพ่สื่อนะคะ แล้วยิ่งถ้าเกิดมีคนเข้ามาร่วม ช่วยเหลือร่วมทางร่วมโปรเจกต์หรือว่าร่วมในสิ่งที่คุณจะทำนะคะ แผนที่คุณอยากจะทำความคาดหวังที่คุณต้องการนะคะ ถ้าคุณไปร้องขอความช่วยเหลือหรือว่าขอความช่วยเหลือจากใครจากเพื่อนจากญาตินะคะ เขายินดีที่จะให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ และผลสุดท้ายแล้วนะคะ คุณจะได้รับความสำเร็จตามสิ่งที่คุณหวังนะคะ ทีนี้ในสิ่งที่ไพ่สื่อชัดเจนก็คือสิ่งที่คุณหวังนะคะ การวางแผนให้คุณดำเนินไปตามขั้นตอนอย่าใจร้อนนะคะสำคัญกล้าก้าวผ่านความกลัวสิ่งที่คุณกลัวสิ่งที่คุณกังวลนะคะ คุณต้องกล้าที่จะก้าวผ่านมันไปนะคะ แล้วก็อันไหนที่มันไม่จำเป็นเนาะหมายถึงว่าไหนที่มันคุณมองว่ามันเป็นตัวฉุดนะคะ คุณจะต้องยอมที่จะปล่อยทิ้งละทิ้งมันไป คือเราจะนำเอาเฉพาะสิ่งที่คุณมองว่าเอ้ยคุณสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากมันได้นะคะ เพื่อที่จะให้ความหวังของคุณนะคะ สิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันประสบความสำเร็จแต่สุดท้ายมันมันได้ตามที่คุณหวังแหละนะคะ ทีนี้มันจะง่ายแล้วก็มันจะทำให้ความหวังของคุณมันเป็นไป ได้ตามแผนก็คือไม่กลัวไม่กังวลกล้าก้าวผ่านความกลัวอันไหนที่ไม่จำเป็นคุณก็ปล่อยวางนะคะ ให้ถือให้ยึดแต่สิ่งที่มันจำเป็นที่จะนำพาคุณไปสู่ความหวัง หรือว่าสิ่งที่คุณต้องการนะคะ และยิ่งถ้ามีคนเข้ามาช่วยเหลือเนาะคุณร้องขอความช่วยเหลือสิ่งที่คุณคาดหวัง มันยิ่งจะประสบความสำเร็จตามแผนที่คุณวางไว้ตามสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการอ่านจากการเปิดไพ่นะคะ